สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันที่ช่อง Lucky Home Samrong TV อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่โซน สาม นะคะ ในส่วนของโซน สาม ของเรานะคะ จะเปิดขายสินค้าล็อตใหม่ในวันเสาร์ที่ สี่ นี้นะคะ ร้านจะเปิด สิบโมงเช้าปิด หกโมงเย็นนะคะ ลูกค้า ด้านหน้าของเรานะคะก็จะเป็นลำโพงเลยนะคะ ในส่วนของลำโพงนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คก่อนซื้อได้นะคะ อันนี้ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ หกร้อย บาทนะคะ ราคาสตาร์ทเลยนะคะ มีหลายยี่ห้อนะคะยามาฮ่านะคะ ก็มีเช่นกันนะคะ ลูกค้าโบ๊ทก็มีนะคะ ดูดีๆนะคะ สินค้าทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คก่อนซื้อได้เลยนะคะ ที่ร้านของเรานะคะ ถ้าลูกค้าซื้อสินค้าไปแล้วนะคะ จะไม่รับเปลี่ยนคืนนะคะ ดังนั้นต้องเช็คดีๆสำหรับลูกค้าที่มองหาลำโพงสวยๆนะคะ รอบนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ของเดนนอนนะคะ ราคา สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า นี่นะสวยมาก ในส่วนของลำโพงไซส์เล็กนะคะ จะอยู่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ นี่นะ มีหลายยี่ห้อเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถมาเลือกมาซื้อกันได้ที่หน้าร้านของเรานะคะ ร้านจะอยู่ที่ถนนรางรถไฟสายเก่านะคะ เส้นหลังอิมพีเรียลสำโรงนะคะ ร้านของเรานะคะจะเปิด สิบโมงเช้าแล้วก็ปิด หกโมงเย็นนะคะ ร้านจะมีวันหยุดหนึ่งวันจะหยุดทุกๆวันจันทร์นะคะ อันนี้เป็นสินค้าล็อตใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ลูกค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงของเรานะคะ จะใช้ไฟร้อยนะคะ เพราะว่าสินค้าของเรานะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบนี้ขายด้วยนะ ตัวนี้นะคะเราจะติดราคาไว้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีเทปแบบนี้ด้วย สำหรับลูกค้านะคะที่ชื่นชอบเครื่องเสียงเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ สามารถมาเลือกมาซื้อกันได้นะคะ วันเสาร์ที่ สี่ นี้นะคะ ทางโซนเครื่องเสียงของเรานะคะ จะเปิดขายสินค้าล็อตใหม่เป็นวันแรกค่ะ แล้วก็ที่ร้านของเรานะคะ ยังมีแผ่นเสียงแล้วก็แผ่นเลเซอร์ดีด้วยนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปชมเพิ่มเติมนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของแผ่นเสียงแผ่นเลเซอร์ดิสนะคะม้วนเทปต่างๆนะคะ มีหมดนะคะ ในส่วนของเลเซอร์ดิสนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมีแผ่นหนังแผ่นเพลงนะคะ ลูกค้า แล้วก็แผ่นเสียงนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ สามร้อย บาท ในส่วนของราคานะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ด้านหน้าแคชเชียร์นะคะ มาต่อกันที่เครื่องดนตรีนะคะ คีย์บอร์ดแบบนี้ก็มีขายเช่นกันนะคะ ลูกค้ามีหลายยี่ห้อเลยนะ ราคาของเรานะคะ ก็จะติดไว้กับตัวสินค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวไหนนะคะที่ไม่มีราคาติดไว้นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ด้านหน้าแคชเชียร์นะคะ นี่นะไม่ได้มีแค่โซนตรงนี้นะคะ ลูกค้าเครื่องดนตรีนะคะ มีเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นไวโอลินนะคะอะคูเลเล่อะไรอย่างงี้นะคะ ก็มีหมดนะคะ มีเกือบหมดนี่นะ ราคาทุกอย่างนะคะ เราจะขายเป็นชิ้นนะคะ สินค้าของเรา แล้วก็มีกลองด้วยนะคะ มีกลองมี snare นะคะ สินค้าแต่ละล็อตนะคะ จะมาไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบเครื่องเสียงและเครื่องดนตรีนะคะ สามารถมาเลือกมาซื้อกันได้นะคะ ที่ Lucky Home โซนที่ สาม นะคะ จะเป็นโซน Audio นะคะ ลูกค้าแล้วพบกันที่ร้านนะคะ สวัสดีค่ะ